สวัสดีครับพี่น้องครับโมข้าวเช้าเทือนในช่วงที่ซ่องนะครับช่วงนี้ช่วงระเบียงใต้ท่ามตรงตอบชัดนะครับท่านผู้ชมอยู่กับทีวีช่อง11ภาคใต้นะครับเปิดทีวีดิจิตอล กดหมายเลข11นะครับเลข1 2ครั้งนะครับแล้วก็ทาง Facebook Fanpage ไปชมได้ที่ Facebook NBT South แล้วก็ NBT นครศรีธรรมราชนี่รับชมได้ทั่วโลกนะครับ ระเบียงใต้วันนี้นะครับแลกกันถึงเรื่องของการปลูกพร้าวนะครับคนภาคใต้บ้านเราจะคุ้นเคย กับการปลูกพร้าวร่วมมะพร้าวนะครับมีกิจกรรมดีๆโครงการดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชถือว่าน่าจะเป็นต้นแบบให้พื้นที่อื่นได้ทำตามกันได้นะครับโครงการในที่เราเล่นวันนี้คือการพร้าว ผูกเกลอนะครับบางคนว่าคืออะไรล่ะเดี๋ยวเล่นให้ฟังนะครับเป็นการแล่งเรื่องธุรกิจชาวสวนมะพร้าวในชุมชนบ้านปากพูน อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะครับแต่ว่าผมขออนุญาตที่จะแล่งกลางนะครับพูดภาษากลางให้ฟังกันนะครับผู้ร่วมรายการ2ท่านนั่งกับผมแล้วนะครับท่านแรกอาจารย์ดร.จิตติมาดำรงวัฒนะหัวหน้าโครงการวิจัยเรื่องพร้าวผูกเกิดนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับคุณนิสารามีนโพคินพีรวัตรผู้บริหารจัดการแอปคริสตัลปินโตนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทั้งสองท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จริงๆเรื่องมะพร้าวน่าจะพูดใต้ชัดกว่าแต่พี่นิสารามีนนี่พูดใต้ไม่ได้
<laughs> ต้องหัดค่ะ <laughs>
<laughs> ต้องหัดนะครับ ผมเริ่มที่อาจารย์จิตติมาก่อนเพราะว่าเหมือนที่เปิดรายการเมื่อสักครู่ว่าเวลาพูดถึงมะพร้าวเนี่ย ภาคอื่นก็มีนะแต่ไม่เยอะเหมือนใต้เหมือนภาคใต้เล่าให้ฟังหน่อยแล้วกันว่าทำไมถึงมาทำเรื่องโครงการเกี่ยวกับมะพร้าวครับ
ค่ะ อ๋อค่ะโครงการพร้าวผูกเกอร์นี้นะคะมีที่มาก็คือว่า หน่วยบริหารจัดการทุนและนวัตกรรมพัฒนาพื้นที่หรือที่เราเรียกว่าบพท
ครับ
นะคะให้ทุนนักวิจัยในการพัฒนาโจทย์วิจัยเพื่อพัฒนาพื้นที่ของเมืองนะคะหรือเราเรียกว่า Learning City นะคะ
ครับ
ที่นักวิจัยในมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชก็ได้เขียนโจทย์วิจัยส่งไปเพื่อของงบประมาณแล้วก็ได้งบประมาณมานะคะซึ่งในหนึ่งแผนโครงการพัฒนาพื้นที่ที่เทศบาลเมืองปากพูนนะคะเราก็จะมีทั้งหมด5โครงการด้วยกัน
ครับ
นะคะก็คือโครงการที่1ก็คืออุโมงค์โกงกางโครงการที่2ก็คือเกลือปากพูน
ครับ
โครงการที่3ก็คือพร้าวผูกเกลอและโครงการที่4ก็คือเรื่องวิถีชีวิตชาวประมงและโครงการที่5ก็คือเป็นการประเมินคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจในพื้นที่เทศบาลเมืองปากพูนค่ะ
ครับก็คือ อาจารย์ดร.จิตติมาสอนอยู่ที่ม.ราชภัฏนครศรีธรรมราช
ใช่ค่ะ
ก็ได้รับโครงการนี้เข้ามาก็เลือกที่ปากพูนซึ่งปากพูนก็มีหลายโครงการเดี๋ยวเลือกทำไมต้องเป็นมะพร้าวครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ที่ จุดเริ่มต้นของการเลือกพัฒนาโจทย์ ผู้ประกอบการชาวสวนมะพร้าวในพื้นที่ปากพูนนะคะ
อือฮึ
เนื่องจากว่าตอนที่เราคิดโจทย์วิจัยนะคะ เราก็ไปในพื้นที่ของเทศบาลเมืองปากพูนและเข้าพบ ภาคผู้บริหารนะคะแล้วก็ประชาชนในพื้นที่แล้วก็พบว่าพื้นที่ที่ในเทศบาลเมืองปากพูนนะคะก็จะมีกลุ่มผู้ประกอบอาชีพที่หลักๆที่เป็นเศรษฐกิจหลักในพื้นที่นะคะก็คือผู้ประกอบการชาวสวนมะพร้าวผู้ประกอบการ
ครับ อืม
แปรรูปอาหารทะเลแล้วก็กลุ่มชาวประมงนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นรับจ้างทั่วไปรับราชการนะคะแต่ทีนี้เนี่ยในการพัฒนาโจทย์ต้องตรงกับความต้องการของชุมชนนะคะชุมชนก็เสนอว่าทำยังไงในช่วงนี้ใน
ครับ อืม ครับ
2564 นะคะ เป็นช่วงที่มะพร้าวเนี่ยโดนวิกฤตเศรษฐกิจนะคะเพราะว่าราคาตกต่ำมากเลย
อืม ครับ
นะคะทีนี้ก็เลยได้เอาโจทย์ตรงนั้นละค่ะมาพัฒนาเป็นโครงการวิจัยเรื่องนี้ค่ะ
ครับพื้นที่ของตำบลปากพูนนี้ด้วยสภาพพื้นที่ผมอยากให้ผู้ชมทางบ้านซึ่งก็ดูเราทั่วโลกทางออนไลน์แล้วก็ทาง ทีวีภาคใต้ องค์ประกอบและบริบทของชุมชนนั้นสภาพภูมิศาสตร์ภูมิประเทศนี่เป็นยังไงครับติดทะเลหรือว่ามันเหมาะไหมกับการ ทำมะพร้าวปลูกมะพร้าวครับอาจารย์ครับ
อ๋อค่ะ ถ้าลักษณะหลักของพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เอาโดยรวมก่อนเนี่ยเราจะมีแบ่งเป็นลักษณะก็คือ5ลักษณะก็คือมีเทือกเขาก่อน
อืม ครับ
อันนี้เราก็จะว่าเทือกเขาก็พื้นที่ที่เรารู้เลยก็คือชาวสวนใช่ไหมคะ
อืม ครับ
ก็คือพรหมคีรีลานสกานกปิตามอะไรเหล่านี้เป็นเทือกเขา ต่อมาก็คือลุ่มน้ำ
ครับ
นะลุ่มน้ำก็คือเราก็จะแบ่งเป็นพื้นที่ลุ่มน้ำก็คือว่า ลุ่มน้ำปากพนังชะอวดหัวไซเชียนใหญ่เฉลิมพระเกียรตินะคะต่อมาก็พื้นที่ชายฝั่งนะคะชายฝั่งก็ไล่ลงมาตั้งแต่ขนอมสีชนนะคะท่าศาลาแล้วก็ยังติดบางพื้นที่บางส่วนของอำเภอเมืองนะคะก็คือปากพูนปากนครนะเป็นอ่าวออกไปจนถึงปากพนังแล้วก็พื้นที่ต่อมาก็เป็นพื้นที่เมืองแล้วก็ชายขอบเรายังแบ่งพื้นที่ชายขอบออกเพราะว่าเขาเนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นเมืองแต่เขาก็คือเช่นพระพรหมนะคะทุ่งสงอะไรเหล่านี้ที่ยังเป็นพื้นที่ชายขอบอยู่ทีนี้ลักษณะหลักของพื้นที่ปากพูนเนี่ย
อืมฮึ ครับ อืม อืม
เป็นพื้นที่อยู่ใน ลักษณะภูมิศาสตร์ภูมิประเทศนะคะ
ครับ
ในลักษณะชายฝั่งนะคะ
อืม
ชายฝั่งซึ่งคนในพื้นที่เนี่ยก็ประกอบอาชีพทำสวนนะคะพืชสวนแล้วก็เป็นพื้นที่ปากน้ำที่เราเรียกว่าปากน้ำปากพูนนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็มี แม่น้ำไหลผ่านเวลาเรานั่งเครื่องบิน มาที่ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชแล้วก็จะมองลงมา
เห็นสวนมะพร้าว
เห็นสวนมะพร้าวเห็นปากอ่าวปากน้ำนะคะปากน้ำปากพูน
อ๋อ คือมะพร้าวนี่ชอบที่อยู่ใกล้น้ำทะเล
ใช่ค่ะ
อย่างนั้นนะฮะ
ใช่ค่ะ
บนเขาภูเขานี่ปลูกได้
ปลูกได้นะคะ
แต่ว่าก็จะเห็นเยอะแถวแถบชายทะเลมากกว่า
ใช่ค่ะเพราะว่าจะเป็นพืชที่เจริญงอกงามในพื้นที่ถ้าบนภูเขาเนี่ยเขาก็ปลูกแต่ว่าจะมีการใช้พวกเกลือ
อืม โอ้
นะคะ
มันก็ยากขึ้นไปอีก
ไปใช้ในการเหมือนกับว่าให้อาหารมะพร้าวนะคะ
อ๋อ ก็
แต่พื้นที่ที่
ธาตุอาหารต้องเค็มหน่อย
ธาตุอาหารต้องเค็มหน่อยนะคะแต่ถ้าพื้นที่ที่ชายฝั่งเนี่ยไม่ต้องใช้เลยเพราะว่าดินที่นั่นนะมันเหมาะอยู่แล้ว
อืม เหมาะเลย มันเอื้อนะครับ
นะคะมันเอื้อ
ทีนี้คำว่าพร้าวผูกเกลอเนี่ยยังไงผมอยากให้อาจารย์คลี่ประเด็นนี้ให้ฟังให้ชัดหน่อยแล้วกันเป็นคำใต้ใช่ไหมฮะอาจารย์ครับ
อ๋อ คำใต้นะคะจริงๆเนี่ยพร้าวผูกเกลอเนี่ยพร้าวเนี่ยก็คือมะพร้าวนะคะ
ฮะ
คำว่าเกลอนะคะก็หมายถึงเพื่อน เพื่อนหรือว่าคนสนิทแล้วหรือว่าเหมือนที่เรานับว่าเป็นญาติด้วยกันแต่เขาไม่ได้เป็นญาติแต่ว่า
อืม อืม
เรานับว่าเป็นญาติด้วยกันนะคะแต่ทีนี้เนี่ยคำว่าพร้าวผูกเกลอในครั้งนี้มันมีอยู่สองนัยยะนัยยะที่หนึ่งก็คือว่า ในเรื่องประวัติศาสตร์ความเป็นมาของจังหวัดนครศรีธรรมราชที่เล่าให้ฟังว่าเป็นลักษณะของพื้นที่เทือกเขากับชายฝั่งใช่ไหมคะแล้วเขาก็มีการแลกเปลี่ยนสินค้ากันในอดีตใช่ไหมคะจากพื้นที่เทือกเขานะคะก็เก็บของป่าแล้วก็มีเนื้อสัตว์เก้งกวางล่องเรือเหนือจนมาถึงปากน้ำปากพูน
ครับ อ๋อ ครับ
แล้วก็มาเอาพวกอาหารทะเล
อืม
กะปิมะพร้าวแล้วก็พอน้ำทะเลหนุนนะคะ ก็หนุนเรือเหนือขึ้นไปที่ชายฝั่งแล้วก็เป็นเกลอเขาเกลอเลอันนี้นัยยะที่เทียบทางประวัติศาสตร์ในอดีตของจังหวัดนครศรีธรรมราช
ครับ
ส่วนนัยยะที่สองก็คือในเรื่องของการทำวิจัยในครั้งนี้นะคะคือนักวิจัยเนี่ยทำร่วมกับชุมชนนะคะเป็นการวิจัยที่ให้ชุมชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินโครงการนะคะดังนั้นเนี่ยคำว่าผูกเกลอก็คือว่า
อืม
ผู้ประกอบการชาวสวนมะพร้าวในพื้นที่ที่เราเลือกไว้ทั้งหมด5พื้นที่นะคะมาร่วมกันดำเนินวิจัยเพื่อพัฒนายกระดับเศรษฐกิจของเขา
ครับ
ให้มีรายได้ในครัวเรือนที่สูงขึ้นและก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
ครับผม ครับอาจารย์จิตติมาบอกผู้ฟังบอกผมให้ฟังเมื่อสักครู่ว่าเอ๊ะได้ฟังปัญหาจากปัญหาเศรษฐกิจก็คือมะพร้าวนั้นมีอยู่แล้วแหละแต่ว่าราคามันไม่กระเตื้องด้วยปัจจัยภายนอกซึ่งเราก็ควบคุมไม่ได้ในพื้นที่ทีนี้เวลาไปทำงานในพื้นที่เดี๋ยวสั้นๆก่อนที่ไปที่คุณนิสรามินก็คือ
ค่ะ
เราไปช่วยเขายังไงบ้างครับอาจารย์ครับไปเจรจาทางการค้าหรือว่าไปส่งเสริมปลูกพันธุ์ไหนบ้างที่เป็นที่ตลาด ความต้องการของตลาดให้เห็นภาพชัดขึ้นไปบอกเขายังไงครับอาจารย์ครับเวลาลงพื้นที่ที่ปากพูนเนี่ย
คือเริ่มจากยังไม่ได้ในเรื่องของพี่นิสรามินเอาของนักวิจัยก่อนนะคะ
เนี่ย ครับผมครับผม
คือนักวิจัยตอนลงพื้นที่เนี่ยเราจะเข้าไปครั้งแรกเนี่ยเราจะไปศึกษาชุมชนก่อนแล้วก็ไปศึกษาผู้ประกอบการชาวสวนมะพร้าวคือเราจะไปเซอร์เวย์ก่อนนะคะทีนี้เนี่ยก็จะไปเก็บว่า
อืมฮึ
พื้นที่สวนมะพร้าวไหนที่สามารถที่จะยกระดับแต่ทีนี้เนี่ยมันจะมีหลากหลายมากเลยก็คืออันที่หนึ่งเนี่ยเราเริ่มตั้งแต่สตาร์ทอัพที่แหล่งเพาะพันธุ์ก่อนเพาะพันธุ์มะพร้าวนะคะ
ครับ อ่า
ก็ไปเจอสวนมะพร้าวบ้านพ่อเชื่อง
อืม
ที่ มีจุดเด่นของสวนมะพร้าวบ้านพ่อเชื่องเนี่ยคือว่าในระหว่างที่ชาวสวนมะพร้าวคนอื่นๆเนี่ยเขาก็ขายมะพร้าวที่มีรถมารับซื้อมะพร้าวเขาขายผลละ5 บาท5 บาท
อันนี้บอกผู้ชมหน่อยนะครับมะพร้าวที่อาจารย์แล้วก็ทีมวิจัยลงพื้นที่เนี่ยเป็นมะพร้าว
พันธุ์ชุมพร2หรือชุมพร60-2
ไม่ใช่มะพร้าว อะไรน้ำหอม
หนัก
ไม่มะพร้าวอะไรที่ขายข้างทางอ่ะอันนี้มะพร้าวเพื่อจะไปแกงไปทำขนม
มัน ใช่ค่ะ
ถูกนะฮะก็เรียกมะพร้าวหนักเหรอฮะ
คืออย่างนี้ค่ะ
อ่าฮะ
ดั้งเดิมเนี่ยพื้นที่ที่ตำบลปากพูนเนี่ยปลูกมะพร้าวพันธุ์หนักหรือมะพร้าวพื้นเมืองมะพร้าวท้องถิ่นที่เราทั่วไปคือมะพร้าวแกง
ครับ อืม
แต่ทีนี้เนี่ยมันต้องคอยจนกว่ามันต้นสูงซึ่งมันลำบาก
ถึงจะเป็นลูก เป็นผลเนี่ย
ในการเก็บเกี่ยวผลผลิต
อ๋อ
ทีนี้ก็จะมีศูนย์วิจัยชุมพรเนี่ยเขาก็พัฒนามาเรื่อยเลยที่จะให้ได้พันธุ์มะพร้าวที่3 ปีต้นเตี้ยลูกดกเนื้อหนาน้ำหวาน
ครับ
กะทิเยอะจนกระทั่งพัฒนาจนได้สายพันธุ์มะพร้าว
อืม
ชุมพร 60-2
ครับ
หรือชาวบ้านเนี่ยเขาจะเรียกว่าชุมพร2มะพร้าวชุมพร2ก่อนที่จะเป็นชุมพร
พัน
60-2 เนี่ยเป็นชุมพร 60-1 ก่อน แต่ว่ามันก็ยังไม่ถึงที่สุดก็คือว่าเนื้อยังไม่เยอะ
ครับ
แต่ต้นเตี้ยแต่ออกผลแล้ว
อือฮึ
ทีนี้ก็เลยพัฒนาเกสรใหม่ให้ได้เนื้อเยอะเนื้อแน่นนะคะ
เราไปทำจุดนั้นด้วยไหมครับเรื่องของการส่งเสริมการใช้พันธุ์ที่มัน เหมาะต่อพื้นที่แล้วก็ราคาดีกับท้องตลาดเนี่ย เริ่มตั้งต้นไหมครับอาจารย์ครับ
อันนี้ ไม่ได้ตั้งต้นแต่ว่าไปในส่วนของส่งเสริมแนะนำได้แต่เขาในพื้นที่เนี่ยเขาตั้งต้นตั้งแต่ปี
อือฮึ
60แล้วนะคะ
ครับผม
แล้ว
ก็เริ่มตั้งแต่เริ่มพันธุ์นะฮะแล้วก็เดี๋ยว
ค่ะเริ่มสายพันธุ์
เริ่มใส่พันธุ์แล้วก็ เรื่องอะไรอีกครับเดี๋ยวก่อนจะไปที่เรื่องของตลาด
พอสายพันธุ์เสร็จใช่ไหมคะสายพันธุ์เสร็จเนี่ยเราก็ได้สวนพ่อเชื่อง1สวนที่พัฒนาจำหน่ายผลมะพร้าวที่เป็นต้นกล้ามะพร้าวนะคะ
ครับ อือฮึ ต้นกล้ามะพร้าวนะครับ
ต้นกล้ามะพร้าว ต่อมาก็อันที่สองก็คือเราไปค้นพบว่าพื้นที่ปากพูนส่วนใหญ่ในอดีตเนี่ยเขาทำนากุ้งใช่ไหมคะ
อือฮึ
แล้วตอนนี้เป็นบ่อกุ้งร้างใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วพอเป็นบ่อกุ้งร้างเนี่ยเราจะเอาพืชชนิดไหนไปปลูกเนี่ยก็ปลูกยากปลูกพืชสวนครัวอะไรก็ยากต่อมาก็ไปเจอ สวนบ้านอาจารย์ธงชัย
อืม
นะสวนบ้านอาจารย์ธงชัยซึ่งอาจารย์เนี่ยเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่โรงเรียนปากพูนนะคะโรงเรียนมัธยมปากพูนเนี่ยนะคะและอาจารย์ก็มีโครงการที่ว่าปรับสภาพดินในบ่อกุ้งร้างนะคะ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ปรับสภาพดินโดยใช้อินทรีย์นะคะไม่ได้ใช้เคมีอะไรต่างๆแล้วก็ทำเป็นสวนมะพร้าวอันนี้ก็เป็นโมเดลในเรื่องของการปรับสภาพดินฟื้นฟูดินเพื่อที่จะสอดคล้องกับการทำสวนในพื้นที่ชายฝั่งทะเล
ครับ อืม ครับ
นะคะ
อ๋อนั่นคือเป็นเรื่องของการไปปลูกเขาเรียกไปให้แนวคิดในเรื่องของการทำยังไงให้ สามารถปลูกมะพร้าวได้อย่างยั่งยืนผมข้ามช็อตไปที่ชาวบ้านบ่นเมื่อสักครู่เรื่องของเอ๊ะราคามันต่ำมันมีสาเหตุอะไรบ้างคุณนิสรามินเนี่ย
ใช่ค่ะ
แนะนำตัวเองแล้วกันครับเข้ามาช่วยในส่วนนี้ยังไงตัวเรามาจากที่ไหนยังไงครับ
อ๋อโอเคก็ก่อนอื่นขอแนะนำอย่างนี้นะคะว่า
ฮะ
เราทำแอปพลิเคชัน
ครับ
แล้วก็โดยอาชีพของทางพี่จริงๆแล้วคือเป็น consult เป็นที่ปรึกษา
อือฮึ
เกี่ยวกับการวางกลยุทธ์ต่างๆในทางธุรกิจนะคะ
ครับ
ทีนี้พอเรามาทำแอปเนี่ยจริงๆเกิดจากโควิดนั่นแหละค่ะต้องขอบคุณโควิดที่ทำให้เราต้องเปลี่ยนมาทำแอป แล้วก็ทำแอปเนี่ยครั้งแรกที่เราทำเนี่ยเราตั้งใจทำมาเพื่อช่วยชาวบ้าน
อืม ครับ
โดยเป็น food delivery ในช่วงโควิดล็อตแรกถ้าจำได้นะคะ แอปต่างๆจะขึ้นราคาค่า GP อะค่ะจาก 30 เป็น 35 ทุกยี่ห้อทุกแบรนด์
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยก็อดควรละค่ะว่าโอ้ยเก็บ
กำไร ถูกขูดไปเยอะ
ทำไมเราจะกำไรตรงไหน
<laughs> อืม
มันก็เป็นเรื่องดราม่ากันขึ้นมาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยทำแอปอันนี้ขึ้นมา
ครับ อืม
แล้วก็ตั้งใจเอาไปแจกให้ผู้ประกอบการชื่อคริสตัลปินโต
ชื่อแอปว่า คริสตัลปิ่นโต
ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่
อืม
trademark ของเราคือปินโต
ปิ่นโตอ่ะ
โลโก้สีแดงๆนะคะทีนี้เราเอาไปแจกผู้ประกอบการเชื่อหรือไม่ว่าเขาไม่ได้อยากได้ของฟรี
อ่ะฮะ
นี่คือสิ่งที่กลับตาลปัตรนะคะ
<laughs> คือเราสร้างเพื่อให้ผู้ประกอบการในชุมชนเอาของมาขายที่เราเนี่ย
ใช่เป็น
เดี๋ยวเขาก็
food เนี่ยแหละค่ะเป็นเหมือน
อ่า
food เหมือนแอปต่างชาตินั่นแหละค่ะ food delivery
อือฮึ ครับ
เอาไปให้ฟรี
สายหัวไม่เอา
เพื่อที่จะช่วยเขาไม่เอาไม่เอาอยากได้
<laughs> ต้องเสียตังค์อ่า
ของดี อยากได้ของดีให้เราไปพัฒนา
อืม
เพราะเขารู้จักเราเนาะเขาจะเรียกเราว่าพี่พิมพ์ถ้าพี่พิมพ์หมดโครงการ CSR ของพี่พี่ก็จะไม่ทำต่อใช่ไหมพี่จะไม่พัฒนามันใช่ไหมเนี่ยค่ะ
อืม อืมอืม
ทำให้เราต้องเปลี่ยนโมเดลใหม่เพราะฉะนั้นพอเปลี่ยนโมเดลเราก็ยังยึดถือเหมือนเดิมว่า
อืม
เราก็ยังจะช่
ช่วยชุมชนอืม
วยอยู่ช่วยชุมชนอยู่
อืม
ก็เลยเปลี่ยนโมเดลใหม่จากที่จะเป็น food แล้วแจก แต่ถ้าจะให้เราคิดเงินเราไม่ทำแค่นั้น
ครับ
เราก็เลยเปลี่ยนแผนเป็นแอปประจำบ้านคนไทยซะเลย
อะไรก็ได้ที่
เป็นแอปสามัญประจำบ้านคนไทย
คือ ติดอยู่ในมือถือนี่แหละ
แน่นอน
คิดอะไรไม่ออกไม่รู้ข้ามไปดูในแอปปิ่นโตแล้วก็
ถูก
ถ้าชอบใจอันไหนก็จิ้มจิ้ม
ถูกแบบนั้นเลยค่ะเพราะฉะนั้นเราทำจากอะไรเราทำจากพฤติกรรม
อืม
เราเรียกว่า พฤติกรรมของผู้บริโภคในคนหนึ่งคนเนี่ยค่ะในหนึ่งวันคุณต้องเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างเป็นแน่ๆมีฟู้ด
อืม ครับ
ถูกไหมคะ
ต้องกินแหละ
มีโชห่วยไหมคะต้องอาบน้ำใช้สบู่ยาสีฟัน
อ่า อ่าฮะ
ต้องมีแน่ๆก็มีร้านโชห่วย เราก็จะยกระดับ smart โชห่วยโชห่วยชาวบ้านเนี่ยค่ะขึ้นมาให้อยู่ในแอป
ครับ อืม
นะคะแล้วมีอะไรคะ
ต้องเดินทาง
ปวดหัวตัวร้อน
อ่าเอายา
ร้านขายยาก็มีค่ะ
อ๋อ <laughs> มีเยอะ
แล้วถ้าจะปรุงอาหารต้องไปตลาดสดไหมคะ
อืม
ไปค่ะ
ในนั้นก็จะมีแอปตลาดค่ะ
เอาเรื่องแอปเดี๋ยวเข้าไปดูกัน
ค่ะ <laughs> ประมาณนั้น
<laughs> เดี๋ยวกลัวว่าเวลา
ประมาณนั้น
จะหมดไปนี่เรื่องถ้าสนใจก็เข้าไปแอปปิ่นโตแล้วปิ่นโตเรามาเกี่ยวกับพี่น้องที่ปากพูนเรื่องมะพร้าวยังไงครับ
ใช่ มันมีโครงการอย่างนี้ค่ะว่า ทางพาณิชย์จังหวัดของแต่ละจังหวัดนะคะ
อ่าฮะ
ให้เรามาช่วยดูแลในเรื่องของวิสาหกิจชุมชนในเรื่องของ เขาเรียกว่าสินค้าเกษตรและแปรรูปอย่างเช่นมังคุดที่มันล้นตลาดเพราะอะไรมันล้นตลาดก็เพราะว่า
ครับ อืม
demand มันน้อย supply มันเยอะ
อืมหาผู้ซื้อไม่เจอ
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเราก็เลยทำไอคอนที่เราเรียกว่าสินค้าเกษตรและแปรรูป
อ่า ครับ
เพื่อให้ช่วยชาวเกษตรกรหรือชาวสวนได้รู้แผนล่วงหน้าว่าถ้าเราผลิตได้ในเดือนพฤศจิกาหรือธันวาเนี่ย จะมีคนซื้อเรากี่คน
ครับ
เราก็ทำไอคอนเนี่ยเพื่อขายล่วงหน้าเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะมาช่วยได้ถ้าในกรณีที่มะพร้าวราคาตกต่ำตกต่ำ
อืม
ค่ะ
เพราะอะไร
ครับ
มันเป็นเรื่องธรรมดาเลยค่ะถ้าคนซื้อเยอะ ของน้อย
อืม
ราคา
สูง
แพง
อ่าแพง
แต่ถ้า คนน้อยซื้อน้อยของเยอะ
อ่า
ราคาก็ถูกเพราะฉะนั้นอันนี้ค่ะเราทำวางแผนให้
อืม
เราเรียกว่าการวางแผนการผลิตให้กับผู้ประกอบการจะได้รู้ว่าอ๋อ demand supply เป็นยังไงเพราะอย่างในแอปเราเนี่ยจะเป็นขายล่วงหน้าได้
อืม โอ้
แล้วก็ตัดสต็อก real time ซึ่งอยากจะบอกว่าเป็นแอปแรกในโลกที่สามารถทำสต็อก real time ได้
แล้วลงพื้นที่ไปเจอพี่น้องประชาชนในชุมชนเขามีปฏิสัมพันธ์หรือว่าตื่นเต้นอะไรกับเราแค่ไหนครับ
จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกงี้นะคะว่าข้อดีของการลงพื้นที่คือได้คุยกับเขา
อืม ครับ
ปัญหาของพวกเขาอย่างหนึ่งคือก็ฉันแก่แล้วฉันทำไม่เป็น
เออ ฉันชอบขายหน้าบ้านมากกว่ารถมารับลิงมาปีนปีนแล้วก็ขนขึ้นรถ
จ้ะ เออ ใช่ ใช่ใช่เพราะฉะนั้นอันนี้ค่ะเป็นจุดที่ทำให้เกษตรกรหรือชาวสวนไม่สามารถยกระดับได้เพราะปิดกั้นตัวเองฉันทำไม่เป็นฉัน
งั้นต้อง งั้นมุมนี้ข้ามไม่ได้ประตูนี้ปิดแล้วข้ามไม่ได้ต้องข้ามประตูอื่น
ยัง อยู่เดิมๆใช่ ใช่เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยใช้วิธีค่ะมีพี่เลี้ยง
อ่า อ๋อ
ใคร ที่สวนไหนสามารถทำเองได้มีลูกมีหลานที่ทันสมัยหน่อยเอามาทำไลฟ์เลย
อืม ครับ อ่า
มาลงเรามีสามารถมีช่องมี YouTube ให้ นะคะแต่ถ้าไม่มีเราก็จะมีพี่เลี้ยง
ครับ
คอยไปดูแลในกลุ่มชุมชนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นคือบางคนบอกไม่ได้ทำไม่ได้เดี๋ยวเรามีคนไปช่วย <laughs> อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปวางแผนให้หมดตั้งแต่การตั้งราคาขาย
ครับ
เอาตรงๆนะคะชาวสวนจริงๆบางครั้งเขาไม่รู้เรื่องการตั้งราคา
จริงๆเขาได้เปรียบนะเขาอยู่ในฐานะที่ได้เปรียบเพราะว่าเป็นผู้กำหนดราคาเองแต่บางทีเขาความที่ว่าอะไรก็ได้ก็เลยถูกกดราคา
ใช่ ใช่ ชีวิตจริงค่ะไม่ใช่อย่างนั้นชีวิตจริงขึ้นอยู่กับพ่อค้าแม่ขาย
อ่า <laughs>
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมาเปลี่ยนมาช่วยเขาบางคนเนี่ยลงทุนไปไม่รู้นะคะว่าต้นทุนเท่าไหร่ที่ลงไป
อืม อื
ค่าปุ๋ยค่ายาค่าคนงานค่าเก็บไม่รู้เลยค่ะ
ม ครับ
เพราะนี่เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องลงมาช่วยเขานะคะเราก็จะมีพี่เลี้ยงลงไปช่วยสอน
อืมต้องไป คำนวณต้นทุนกระบวน่การต่างๆทุกอย่าง
ใช ใช่ ขายต้องไม่ขาดทุนชาวสวนต้องไม่ขาดทุนอันนี้แอปใน
อ่า
process เราทำไว้ให้หมดละ
แต่ที่พูดให้ผู้ชมได้ฟังเหมือนในรูปเนี่ยเราพูดถึงมะพร้าวเนี่ยไม่ใช่ว่าขายมะพร้าวกันเป็นลูกเป็นผลอย่างเดียวไม่ใช่อย่างนั้นนะครับอย่างนั้นก็
ค่ะ ก็แปรรูป
ต้องแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าในพื้นที่ได้ต้องทำอะไรบ้างครับอาจารย์จิตติมาครับแปรรูปที่ว่าเนี่ย
ค่ะ
อย่างเช่นแปรรูปที่ว่านะคะที่ว่าเราจะส่งไปที่ขายจำหน่ายในตลาดสินค้าออนไลน์เนี่ย
อ่ะ
ก็มีน้ำหวานมะพร้าว
โอ้
น้ำช่อดอกมะพร้าวแล้วก็น้ำมันมะพร้าวและตอนนี้เนี่ยก็คือน้ำตาลมะพร้าว
อืม
ซึ่งเราเพิ่งจัดเวที ในเรื่องของปูศาสตร์แหล่งเรื่องพร้าวที่ปากพูนในเรื่องของการพัฒนามาตรฐานสินค้าที่เกี่ยวกับมะพร้าวไปเมื่อวันที่
ครับ
22 ตุลาคม 2564 ที่ผ่านมาแล้วก็เชิญพี่พิมพ์ไปนั่ง ปูศาสตร์ด้วยกันนะคะแล้วก็พูดคุยร่วมสนทนากับกลุ่มผู้ประกอบการทั้ง
อืม
5 พื้นที่ที่เลือกไว้นะคะมีหมู่ 4 นะคะหมู่ 12 นะคะหมู่ 2 แล้วก็หมู่ 8 นะคะ
ตรงนั้นเขาเรียกชุมชนอะไรครับแบบ ตำบลปากพูนโอเคนั่นแหละแต่ว่า ถ้าจะไปเจอเกิดพี่น้องก็บอกว่าเออสนใจอยากไปดูจังเลย
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะก็คือให้ไปที่บ้านพ่อเชื่องก่อนเลยถ้าต้องการ
พ่อเชื่อง
พ่อเชื่องถ้าต้องการต้นกล้ามะพร้าวนะคะที่หมู่
อ่า
4 นะคะ
หมู่สี่
ค่ะ
เส้นทาง
หมู่ 4 เส้นทางอยู่หลังเทศบาลเมืองปากพูนเลยค่ะค่ะแต่ถ้าต้องการน้ำตาลมะพร้าวนะคะให้ไปที่หมู่
อ๋อ
12 บ้านสาราบางปูนะคะแล้วก็หมู่
อืม
8 ค่ะสวนน้ำตาลมะพร้าวแม่ทองพลิ้งนะคะแต่ถ้าต้องการที่ว่าเป็นผลไม้ด้วยอย่างเช่นส้มโอนะคะแล้วก็ ในเรื่องของฝรั่งนะ
อันนี้แถมแถม
แถม
อร่อยอร่อยไปมาแล้วอร่อย
นั้น อร่อยค่ะ
แถม
มาก
ก็ไปที่หมู่ 2นะคะบ้านดอนทะเลนะสวนคำสิงแต่ถ้าต้องการไปเรียนรู้ในเรื่องของการฟื้นฟูปรับสภาพดินก็ให้ไปสวนบ้านอาจารย์ธงชัยค่ะ
อืม ครับ ครับ เรื่องมะพร้าวเราจะไปดูแลในชุมชน ระยะเวลานานแค่ไหนครับอาจารย์ครับ ไปช่วยในครั้งนี้ครับ
ระยะเวลาคือพัฒนาในเรื่องของเศรษฐกิจและยกระดับคุณภาพชีวิตเนี่ย
อืม
โครงการวิจัยนี้ดำเนินการ1ปีค่ะจนกระทั่งถึงปี65ค่ะ
อืม โอ
แต่ว่าเราก็จะดูแลแล้วก็ให้ชุมชนมีส่วนร่วมจนกระทั่งเขาเข้าใจจนกระทั่งว่าเขาสามารถที่จะจัดการในเรื่องของ
้
คุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจของเขาได้และเราก็ยังดูแลเขาต่อไปนะคะถึงจะหมดโครงการแล้ว
ก็ ทบทวนให้ฟังตั้งแต่เริ่มต้นปลูกเลยแหละการใช้พันธุ์ต่างๆให้มันเหมาะสม
ค่ะ ค่ะ
การดูแลในประจำวันซึ่งมะพร้าวนี่เป็นมีผลตลอดทั้งปีไหมครับอาจารย์
มีผลตลอดทั้งปีตั้งแต่ปฏิทินวิธีการผลิตนะวิธีการผลิตเนี่ยตั้งแต่มกราถึงธันวาคม
อ่า ครับ
นะมันก็จะมีว่าอย่างเช่นว่าน้ำช่อดอกมะพร้าวเนี่ยเขาจะให้ผลเยอะในช่วงต้นปีนะคะมกรากุมภาพอเมษาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ
อืม
ถ้าเราเนี่ยเราจะมีเหมือนประเพณีต่างๆนะสงกรานต์มีขนมต้มขนมโคอะไรต่างๆสงกรานต์เนี่ยเขาก็จะมีขนมโคใช่ไหมคะ
อืมอืม
บางพื้นที่นะคะแล้วก็จนกระทั่งนะคะเข้าพรรษาออกพรรษานะคะขนมต้มนะจนกระทั่งสารทเดือน10นะคะก็จะมีปฏิทินที่สอดคล้องกับมะพร้าวอีกวิถีชีวิตชาวใต้นะคะก็มี
อืม
อืม
ขนมลาขนมกงขนมไข่ปลาอะไรต่างๆที่เราต้องใช้กะทิจากมะพร้าวนะคะ
ก็มะพร้าวเกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ ก็คือไปดูแลพี่น้องตั้งแต่เริ่มต้นปลูกการ
อืม
ค่ะ
บำรุงต้นจนถึงขั้นตอนการเก็บเกี่ยวม
อืม
ค่ะ
าขายเป็นลูกก็ว่าไป ขายเป็นน้ำตาลมะพร้าวขายเป็นน้ำมะพร้าวหรือว่ากระบวนการเป็นกะทิอะไรว่าไปครบ
ค่ะ ปุ๋ยด้วยค่ะปุ๋ยมะพร้าว
ปุ๋ย
โอ
อ๋อปุ๋ย
ด้วยค่ะปุ๋ยมะพร้าว
้
ไม่ได้ทิ้งเปล่า
ด้วย
ไม่เคยรู้ไม่เคยรู้ไม่เคยรู้มาก่อน
ค่ะ
แอปต้องรู้
ไม่เคย
ค่ะ
แอปปิ่นโต
รู้เลยเรื่องปุ๋ย
ปุ๋ยมะพร้าวปุ๋ยมะพร้าว
อ่า
ต่อไป
ราคาแพงนะคะราคาแพงด้วยค่ะ
ปุ๋ยต้องไปอยู่ในแอปปิ่นโต
โอเค
ค่ะอืม
ช่วงท้ายครับสั้นๆครับคุณนิสรามินครับฝากผู้ชมทางบ้านที่ดูเราอยู่นี่คือต้นแบบที่เกิดขึ้นในนครศรีธรรมราชกับการช่วยเหลือพี่น้องชาวสวนมะพร้าวแล้วก็อื่นๆเชิญครับ
อืมอืมอืม โอเคก็จริงๆแล้ว ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าเราไม่ได้ช่วยเฉพาะชาวสวน
ค่ะ
เราช่วยผู้ประกอบการในหลายๆส่วนในภาคส่วนนะคะทีนี้เนี่ยถ้าสำหรับทาง ผลิตภัณฑ์แปรรูปที่มาจากมะพร้าวเนี่ยเราได้ไปคุยกับผู้ประกอบการละเขามีความสามารถในการผลิตคำถามถามว่าเขาจะไปขายที่ไหน
ครับ
เนาะขายเดิมๆก็ได้แบบเดิมๆเขาก็ขอเปลี่ยนขึ้นมา ขายบนออนไลน์นะคะซึ่งแอปพลิเคชันปินโตเนี่ยมีพร้อมให้เขาสามารถลงมาขายได้แล้วก็ในเรื่องของการทำ marketing เรามีทีมนะคะที่จะไปถ่ายรีวิวเอาขึ้นช่อง YouTube แล้วก็กดสามารถดูได้
อืม
แล้วก็สามารถซื้อได้ทั่วประเทศนะคะ
ครับ
เรามีแบ่งเป็นจังหวัดจังหวัดไว้ว่าจังหวัดนี้ มีสินค้าอะไรมีผลิตภัณฑ์อะไรเราอยู่กรุงเทพเราไม่รู้หรอกนะว่าที่ทางนครมีอะไรพัทลุงมีอะไรนะคะเราแค่กดเข้าไปแล้วก็ดูว่าจังหวัด
ครับ
นครมีสินค้าเด่นดังอะไรก็จะเห็นหมดเลยนะคะหนึ่งในนั้นก็ผลิตภัณฑ์มะพร้าว
ครับ
ใช่ค่ะ
นะคะ
ครับผม
เราก็มีเยอะมากก็แอปพลิเคชันเราพร้อมยินดีที่จะช่วยเหลือชุมชน
ครับ
นะคะแล้วก็ ช่วยทางอาจารย์ที่จะเข้าไปพัฒนาผู้ประกอบการนะคะ
ค่ะ
ครับผม
ก็ประมาณนี้ค่ะ
เดี๋ยว ติดตามได้ที่แอปปิ่นโตนะครับส่วนของอาจารย์เดี๋ยวผมลงพื้นที่ไป
ค่ะ
ได้ค่ะ
ติดตามไปเจอพ่อเชื่องคุณอาจารย์ธงชัยแล้วก็หลายคนในพื้นที่ตำบลปากพูนด้วยจะเห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับกับ
พ่อเชื่อง ค่ะ ค่ะ
พร้าวผูกเกลอนะครับแหลงเรื่องธุรกิจชาวสวนมะพร้าวชุมชนบ้านปากพูนขอบคุณทั้งสองท่านนะครับอาจารย์ดร.จิติมาดำรงวัฒนะหัวหน้าโครงการวิจัยเรื่องพร้าวผูกเกลอแล้วก็อาจารย์แล้วก็อีกท่านหนึ่งครับคุณนิสรามินโภคินพิรวัตรผู้บริหารจัดการแอปคริสตัลปิ่นโตขอบพระคุณทั้งสองท่านนะครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ